เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฟิลเตอร์แต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ วันนี้เรามีฟิลเตอร์มาให้ดูกันทุกอันเนี่ยเป็นแบบ original นะครับของรถก็จะมีฟิลเตอร์ที่เป็นแบบอันนี้เป็นแบบธรรมดาเรามีแบบธรรมดานะครับแบบ PM 2.5 แล้วเราก็มีแบบเป็นฟิลเตอร์คาร์บอนตัวนี้สีดำๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงไปดูกันเลยครับ ก็เป็นแบบแรกที่เราจะให้มาดูกันวันนี้นะครับก็สำหรับฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบธรรมดาที่อยู่ในรถทั่วๆไปผมเดาว่าน่าจะเป็นแบบที่ถูกหน่อยนะดูจากมันค่อนข้างบางจะเห็นมือผมเนี่ยมันทะลุเดี๋ยวเราจะมาผ่ากันให้ดูเลยว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง ดูภายในกันนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นใยสำหรับกรองแล้วก็จะมี เป็นเส้นๆน่าจะเป็นแบบเส้นใยเพื่อให้มันแบบว่าแข็งแรงแบบนี้ครับแบบที่หนึ่ง แบบถัดมาก็เป็นฟิลเตอร์แบบธรรมดาเหมือนกันบางเหมือนอันเมื่อกี้เลยครับก็มองเห็นแบบยังมองเห็นมือผมอยู่แต่ว่ามันดูหนากว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วก็อันเนี้ยไม่มีไอ้แบบเส้นใยสำหรับเพิ่มความแข็งแรงแล้วน้ำหนักมันเยอะกว่าแล้วมันก็ดูหนากว่าเดี๋ยวเรามาผ่ากันว่ามันเป็นยังไงบ้าง โหจะเห็นว่าอันนี้เส้นใยมันจะหนามากกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเอามาให้ดูเค เห็นไหมครับจะเห็นอันเมื่อกี้เนี่ยมันเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นสำลีเลยอะไอตัวฟิลเตอร์มันยังเหมือนสำลีเลยก็น่าจะค่อนข้างบางอันนี้มันจะหนากว่ามันไม่ได้แยกเป็นชั้นๆได้มันเป็นแบบแผ่นๆแต่ว่าแผ่นมันค่อนข้างหนา เรามาดูฟิลเตอร์ PM 2.5 กันดีกว่านะครับรอบนี้ก็จะเห็นว่า มันก็จะหนากว่าเดิม มีแถบกาวแบบว่าคือทำให้มันมี gap มีช่องระยะให้มันแบบว่าเสมอกัน ผมแหวกให้ดูนะครับมองไม่เห็นนิ้ว แล้วก็ใยเยื่อใยมันจะหนากว่า เส้นใยมันจะถี่กว่ากันมากเลยนะครับสำหรับฟิลเตอร์ PM 2.5 เนี่ยแล้วก็เห็นว่าช่องเนี่ยมันก็จะถี่กว่าเยอะเลยอันนี้เอาธรรมดากลับมาดูใหม่ นี่จะเห็นว่าอันนี้มันช่องมันไม่ค่อยเยอะ ไอ้ที่เห็นมันดำๆคล้ำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะมันใช้งานมาแล้วความหนาเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ว่าความถี่ของฟิลเตอร์ 2.5 เนี่ยเส้นใยมันแบบถี่มากกว่าจริง อันสุดท้ายกับฟิลเตอร์ที่เป็น charcoal นะเป็นคาร์บอนไอ้ฟิลเตอร์ชนิดนี้เนี่ยผมดูเส้นใยมันก็บางๆนะครับน่าจะกัน PM 2.5 ไม่ได้แต่ว่าข้อดีของฟิลเตอร์มันก็คืออย่างที่เรารู้กันมันช่วยดับกลิ่นทีนี้เรามาดูกันผมแหวกตรงนี้เลยก่อนมันน่าจะดูแหวกง่ายเห็นแล้วนะครับมันเป็นแบบเหมือนผงถ่านเนี่ยติดมือผมเลย สำหรับดูดซับกลิ่นถ้าฟิลเตอร์มันเก่าแล้วอย่างตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเก่าผมว่านะแล้วมันก็เลยแหวกได้ผมว่าไอ้แหวกมาอย่างเงี้ยอันตรายถ้ามันเกิดปลิวเข้ามาในห้องโดยสารแล้วก็เราหายใจเข้าไปเนี่ยแต่ถ้าเป็นฟิลเตอร์ใหม่ผมคิดว่ามันน่าจะยังใช้ได้ดีอยู่นะครับถ้าใครใช้ฟิลเตอร์แบบนี้เนี่ย มันช่วยกันกลิ่นได้ก็จริงแต่ว่าระวังเนี่ยถ้ามันมีการแหวกออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็เปลี่ยนอันใหม่เถอะอันที่กาวมันแบบมันยังไม่เสื่อมอ่ะ จบกันไปแล้วสำหรับฟิลเตอร์ที่ทางทีมงานเอามาให้ดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่าวันนี้ก็มาผ่าให้ดูนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้รู้มันมีฟิลเตอร์แบบไหนบ้างครับก็เราเอามาให้ดูวันนี้มีแบบธรรมดาแบบ PM 2.5 แล้วก็แบบฟิลเตอร์คาร์บอนนะครับหวังว่าคุณจะชอบกันนะครับใครมีข้อแนะนำติชม อยากจะดูอะไรต่ออยากจะฟังเรื่องอะไรต่อแนะนำทางทีมงานมาได้นะครับสวัสดีครับ